วันนี้ทำปลากระป๋องใส่เส้นแก้วมาฝากค่ะ
เส้นแก้วเรานำไปแช่น้ำประมาณ 20 นาทีก่อนนะคะ
แล้วมาตำเครื่องแกงกันค่ะ มีพริกจินดาแดงกระเทียมและหอมแดงนะคะ ใส่ปริมาณตามความชอบได้เลยค่ะนำมาตำให้พอบุบจากนั้นเราใส่น้ำมันลงหม้อนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงผัดให้พอหอม และตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงผัดให้พอหอมๆเช่นกันค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 400 ml นะคะ แล้วก็เติมซุปหมูก้อนลงไปสักครึ่งก้อนค่ะ รอเดือดเราใส่เส้นแก้วลงไป แล้วรอให้เส้นแก้วสุกประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วใส่ปลากระป๋องของเราลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส และเพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่นค่ะ ชิมรสให้ได้ตามต้องการนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่ใบแมงลัก ต้นหอมผักชีและผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ตามด้วยพริกลูกโดดนะคะ กดทุกอย่างให้จมน้ำแกงค่ะ เราก็จะได้ต้มเส้นปลากระป๋องแล้วนะคะ เมนูวันนี้ของเราพร้อมตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วค่ะ ทำง่ายใช้เวลาน้อย จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อยค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ